สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมต้นน้ำนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ผมมาพร้อมกับอะไรครับ มาพร้อมกับเรื่องเล่าที่ผมไปสอบรอดอมาวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมซุ่มซ้อมมาเป็นเดือนๆนะครับ ทั้งการวิ่งที่วิ่งจนขาเนี่ยโหปวดบวมเลยครับ แล้วได้กล้ามขาเป็นมัดเลยโหโคตรปวดขาเพราะต้องวิ่งตั้งไกลนะครับ แล้วก็มีการซิทอัพอีกไอซิทอัพเนี่ยตัวยากเลยซิทจนพุงเนี่ยมีซิกแพคแล้วครับโอ้โห ซิทจนแบบปวดท้องกันนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ต้องดันพื้นนะครับไอ้ท่าวิดพื้นเนี่ยก็ยาวพอกับวิ่งเลยครับวิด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 จนแขนนะครับเรียกได้ว่ากล้ามเป็นมัดๆแล้วครับเป็นมัดเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่านักกีฬาครับตอนนี้ <laughs> และสุดท้ายนะครับหลายๆคนเนี่ยตอนนี้อยู่ม สาม นะครับกันจะขึ้นม สี่ สงสัยว่าเฮ้ยรอดอเนี่ยสอบยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครสงสัยตามมาดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับผมจะบอกเลยว่าคลิปนี้มันแน่นอนครับ ก็สำหรับขั้นตอนการสมัครนะครับเพื่อนๆเนี่ยของโรงเรียนอื่นผมไม่แน่ใจนะแต่ของโรงเรียนผมนะครับคุณครูที่เขาเป็นผู้ดูแลของเรื่องนี้เขาจะให้เราให้ใบเป็นใบของนสทนะครับมากรอกเพื่อสมัครติดรูปเขียนชื่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครบนะครับแล้วก็จะมีใบรับรองแพทย์ด้วยซึ่งไอตอนที่ผมแบบถ่ายรูปที่ว่าแปะรูปอะตลกจัดอะคือทรงผมผมอะเป็นทรงผมแบบ ตอนนั้นยังไม่ตัดนะยาวเฟื้อยเลยคือปิดเทอมสามเดือนผมไม่ได้ตัดผมเลยครับผมอย่างนั้นอะแล้วไปถ่ายมาใช่ปะ พอถึงโรงเรียนครูบอกว่านักเรียนคะรูปที่ถ่ายเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นรูปที่ผ่านระเบียบรดนะคะโหผมเกือบต้องไปถ่ายภาพใหม่อะแต่พอส่งไปครูบอกว่าได้อยู่ ก็สำหรับใบที่ผมสมัครนะครับผมใช้รูปถ่ายหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเตรียมใบสมัครรสทเสร็จแล้วนะก็ต้องเตรียมปพหนึ่งเป็นสำเนานะครับ แล้วก็ใบรับรองแพทย์นะครับอาจแตกต่างไปตามโรงเรียนนะครับแต่ว่าโรงเรียนผมเนี่ยใช้ตามนี้เลยนะก็ถ้าหากว่าเราเตรียมเอกสารครบเรียบร้อยนะครับถูกต้องแล้วก็ให้ส่งไปที่คุณครูนะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปเตรียมตัวสอบนะครับโดยการเตรียมตัวทดสอบร่างกายรดนะครับก็จะมีทั้งหมดสามสถานีหลักๆนะครับที่ทดสอบร่างกายหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการวิดพื้นนะครับซึ่งในการวิดพื้นนะครับก็ต้องวิดพื้นทั้งหมดยี่สิบสองครั้งหนึ่งร้อยคะแนนนะครับอันนี้คือถ้ากะเอาเต็มนะถ้าหากว่าได้น้อยลงมานะครับก็จะคะแนนลดลงเรื่อยๆซึ่งถ้าใครเตรียมตัวมาดีนะครับก็ถือว่าดีไปส่วนใครที่ไม่เตรียมตัวมานะครับผมบอกเลยว่า ไอ้ตัวนี้แหละครับยากนะครับผมไม่ชื่อไม่ใช่ง่ายๆแบบอิดได้เลยนะครับถ้าต้องถูกตูดห้ามติดพื้นเอ้ยขาห้ามติดพื้นนะครับตูดห้ามโด่งต้องซ้อมมาให้ดีนะครับซึ่งก็มีหลายคนเลยนะครับที่ตายกันท่านี้นะฮะ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าต่อจากการวิดพื้นเลยนะครับซึ่งนั่นก็คือการซิทอัพนะครับ โดยการซิทอัพเนี่ยถือว่าเป็นตัวแจกแต้มนะครับเพราะว่าครูฝึกเนี่ยเขาบอกว่าไอการซิทอัพเนี่ยครับง่ายครับใครๆก็ทำได้แต่ว่า ผมแนะนำนะครับว่าก่อนก่อนฝึกเนี่ยไอ้ก่อนไปสอบวันจริงนะครับซ้อมมาให้หน่อยก็ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้ยากตรงไหนนะครับแต่มันตรงที่ว่ามันจะเหนื่อยนะครับหลังจากเพื่อนทำแบบเสร็จปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บเสร็จใช่ไหมบางทีทำผิดท่านะครับอ้าวต้องทำใหม่นะมันก็เหนื่อยกินแรงตอนวิ่งนะครับผมก็เลยอยากให้เพื่อนอ่ะแนะนำว่าอยากให้ฝึกในเรื่องของท่าทางให้ถูกต้องนะครับแล้วก็จำนวนครั้งฝึกให้มันชินไว้นะครับจะได้เวลาไปวิ่งเนี่ยจะได้ไม่กินแรงของพวกนี้นะครับ และด่านสุดท้ายนะครับนั่นก็คือด่านวิ่งนะครับในการวิ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นด่านที่ เน้นนะครับในการตัดคะแนนนักศึกษาทหารสุดแล้วครับคือแบบวิ่งเนี่ยมันคือตัวตัดคะแนนเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกนะครับว่าหนึ่งวิเนี่ยเท่ากับสามคะแนนนะครับหมายความว่าถ้าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยวิ่งช้านะครับแม้แต่วินาทีเดียวโดนแล้วครับสามคะแนนส่วนตัวผมนะครับก็มีการฝึกวิ่งนะครับประมาณแบบสัปดาห์ละ สามสี่ ครั้งได้นะครับแล้วก็อยู่โรงเรียนเนี่ยผมก็เล่นกีฬาพวกบาสพวกบาสเกตบอลอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับพวกฟุตบอลนี้มันก็ช่วยเรื่องการวิ่งความอึดนะครับ โดยผมจะมีทริคเล็กๆสำหรับคนที่ฝึกวิ่งเอ้ยที่กำลังจะไปสอบรดนะครับในด้านการวิ่งเนาะก็อยากบอกว่าเวลาวิ่งนะครับอย่า act นะครับอย่าโชว์แบบ act สาวแบบ ปี๊ด ไม่เอานะครับไม่ต้องแบบฝืนวิ่งอย่างนั้นให้ปี๊ดปุ๊บเพื่อนๆนะครับวิ่งลงมาจ็อกกิ้งนะครับแต่ไวกว่านะครับคือคุมแรงนะครับให้มันสม่ำเสมอนะครับจะได้วิ่งได้ยาวเนาะเพราะว่าต้องวิ่งทั้งหมดระยะทางแปดร้อยเมตรเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สามารถสอบได้คะแนนเต็มทั้งหมดสามร้อยคะแนนนะครับเขาจะให้ลงทะเบียนเป็นนักศึกษาทหารวันนั้นเลยนะครับก็จะได้นี่ บัตรนักศึกษาทหารนะครับผมก็ <laughs> อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมขออนุญาตปิดหน้าไว้นะครับเพราะว่าหน้าตอนถ่ายเนี่ยผมเหมือนคนไม่ได้นอนเลยนะครับก็คือไม่ได้นอนจริงๆนะครับตอนนั้นง่วงมากๆเลยครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่ผ่านรอบแรกนะครับคือไม่ได้คะแนนสามร้อยคะแนนเต็มนะครับอย่าไปคิดมากนะครับเพราะว่าเขาจะประกาศอีกทีวันหลังนะครับสำหรับคนที่ได้คะแนนไม่เต็มนะ ถ้าใครไม่ผ่านจริงๆนะครับแบบประกาศรอบแล้วไม่มีชื่อเลยไม่ต้องห่วงนะครับปีหน้าก็สามารถสมัครได้นะครับอย่างมห้าก็สามารถเป็นนักศึกษาทหารปีหนึ่งได้นะครับสามารถสมัครได้แล้วก็ไปจบปีสามที่มหาลัยนะ แล้วก็เวลาเตรียมตัวนะผมขอพูดตรงนี้นะครับว่าผมเตรียมตัวมาทั้งหมดสามเดือนนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ตอนแรกพื้นไม่ได้เลยอะผมไม่ดูแขนผมนะเห็นปะแขนผมเล็กมากเลยนะเห็นไหม ผมเลยต้องเตรียมตัวทั้งหมดสามเดือนนะครับก็ฝึกวิดพื้นมาสามเดือนคือตากล้องที่อยู่ข้างหลังผมนะครับเขาก็ไม่เชื่อนะว่าแบบเตรียมตัวยังลูกไม่เห็นเตรียมตัวเลยจะสอบผ่านแล้วลูกใช่ไหมใช่ไหม
เออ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 
แล้วผมก็เอาสามร้อยคะแนนเต็มมาให้นะครับก็มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะถ้าเพื่อนๆเตรียมตัวมาดี สำหรับผมผมคิดว่าแบบสามสิบทีผมก็ไหวแต่ว่าเอาแค่ที่ไหวดีแหละ <laughs> ไม่อยากโชว์นะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเขาหมั่นไส้นะเขาไม่ให้คะแนน ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับนักศึกษาทหาร กิติทัศน์ จันปัญญาคนนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับผมไปเตรียมตัวเรียนรดก่อน